ซินเจียยู่อี่ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ อายุยาวยืนสดชื่นหัวใจขอให้พลอยภัยอย่ามีค้าขายร่ำรวยถูกหวยทั้งปีเงินทองมีเพชรพลอยแพรวพราว สิงโตให้ลาภสิงโตให้ลาภกิมเล็งให้พร อาเฮียรูปหล่ออาซ้อเหมือนหมวยสวยเอาสวยเอา ลูกน้องตัวเบารอรับ อ่างเปาเป็นตัน ซินเจียยู่อี่ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ตรุษจีนปีใหม่ตรุษจีนปีใหม่มาร่วมใจรำวงกัน อาเฮียก็รวยอาซอก็รวยอาตีก็รวยอามาอาหมวยรวยรวยทั้งนั้นคู่รักยิ้มแฉ่งได้แต่งงานกันลูกหลานเต็มบ้านอวยพรสวัสดี
สวัสดีครับพบกับผมจอสกับ SK Auto Car วันนี้มาในวันตรุษจีน ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับร่ำรวยร่ำรวยสำหรับวันขึ้นเทศกาลปีใหม่วันตรุษจีนนะครับ เมื่อสักครู่ได้ชมรถกันไปแล้ว วันนี้เข้ามาใหม่นะครับ ผมยังไม่บอกราคา ท่านใดสนใจเนี่ย inbox สอบถามเข้ามาเลยนะครับ ในเพจรถมือ 2 ระยอง SK Auto Car หรือติดตามได้ในช่อง YouTube Channel MAC ระยองนะครับ ท่านใดสนใจอย่างไรนะครับ inbox สอบถามเข้ามาเลยนะครับ อยากได้ราคาแบบไหนกับรถคันนี้ แต่วันนี้ผมมาพามาดูรถกันก่อน ยังไม่ตั้งราคา ยังรถเพิ่งเข้า ยังไม่ได้รับการปรับปรุงนะครับ เอาแบบสดๆ ร้อนๆกันเลยสำหรับของขวัญปีใหม่ในวันตรุษจีน มาชมรถกันเลยนะครับ เป็นรถ Toyota Vigo นะครับ Vigo แชมป์นะฮะ แชมป์ปี 2012 นะครับ 2.5 ลิตรนะฮะเครื่อง ดีเซลนะฮะเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีนะครับ ตัว J นะฮะเดิมๆสวยๆ J ไฟฟ้านะครับ เรียกได้ว่ารถคันนี้นะฮะเป็นรถเดิมๆสดๆเพิ่งเข้ามาเลยนะครับสีบรอนซ์เงินปี 2012 นะครับ สีบรอนซ์ทอง บอลทองบอลเงินสีเทา <laughs> สีบรอนซ์ทองต้อนรับตรุษจีนนะกัน นะครับท่านใดสนใจ สดสดร้อนๆนะครับอยากได้แบบนี้เป็นรถ smart cab ด้วยนะ ที่ท่านใดที่ตั้งโครงการอยากได้รถกระบะเอาไว้ใช้งานนะครับเอามานำเสนอในช่วงตรุษจีนนะฮะสวยๆสดๆเลย ยางเดิมๆนะเป็นยางล้อกระทะนะครับขนาด215 70 15 215 70 10 15นะครับ ยางโอตานินะฮะยางโอตานิปี 2018 ดอกยางคมๆยังใช้งานได้อีกหลายปีนะฮะ เดิมๆนะครับรถยังไม่ได้เข้าเก็บงานนะฮะเอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันก่อนอันนี้ชมรอบคันกันก่อนนะครับและเดี๋ยวนะเราจะไปชมข้างในกันต่อแต่ตอนนี้ผมมาให้ดู เบื้องลึกนะฮะ สัดส่วนต่างๆตะคงตะเข็บต่างๆนะครับ นี่นะฮะ ตะเข็บเดิมหมดนะครับรถเพิ่งเข้านะฮะผมยังไม่ได้ตั้งราคานะท่านใดสนใจเสนอราคามาได้เลย นะครับ นี่นะฮะตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับ ก่อนผมตั้งราคานะครับ เดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับ นี่เป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะฮะ อาจจะมีตำหนิบ้างที่กันชนหลัง Hilux Vigo Hilux Hilux Vigo Champ นะ <laughs> อันนี้เอาใหม่ไหม Toyota Hilux Vigo Champ <laughs> นะครับ กันชนอาจจะมีตำหนินิดนึงนะครับอันนี้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวแก้ไขให้ได้นะฮะกับท่านผู้ชมที่สนใจนะฮะ inbox สอบถามเข้ามาเลยนะครับ ในเพจรถมือ2ระยอง SK Auto Car นะครับ เดิมๆกระบะ เดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวมาชมภายในกันฝั่งผู้โดยสารนะครับเป็นรถ smart cab นะฮะ cab เปิดได้นะครับสวยๆเนียนๆเบาะเดิมๆนะครับ มาคันเดียวสดๆร้อนๆเพิ่งมาเลยนะฮะจับทีเดียวพองเลย <laughs> เอามาเป็นของขวัญปีใหม่วันตรุษจีนนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ร่ำรวยร่ำรวย นะครับเบาะเดิมๆสภาพเดี๋ยวผมให้ดูตะเข็บด้วยนะ ว่าตะเข็บเป็นอย่างไร ตะเข็บรถฮะนี่ฮะตะเข็บเดิมๆไม่ล้มนะครับคมๆนี่ตะเข็บคมๆเดิมๆนะฮะ เห็นไหมฮะคุณผู้ชมเห็นไหม นี่ตะเข็บเดิมสวยๆเนียนๆนะครับ สวยงาม นะเอาแบบจะๆนะครับ สนนราคาเนี่ยนะผมยังไม่ได้ตั้งนะแต่ลองเสนอมาผมเริ่มที่ 300,000 ก่อนแล้วกันเอาง่ายๆเริ่มที่ 300,000 ก่อนเลย นะครับ ผมไม่ได้ประมูลนะ ประมาณนะประมาณการนะ 300,000 อัพนะ ราคาพิเศษช่วงตรุษจีนนะครับ ยังไม่ได้ตั้งราคานะครับ เพียงแต่ว่าอยากให้ชมสภาพรถกันก่อนนะครับ ท่านใดสนใจมาจับมาจองกันก่อนเลยนะครับบอกได้เลยว่าราคาถูกกว่า นิดนึง นะถูกกว่าเอาเป็นว่าราคาพิเศษช่วงตรุษจีนดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาชมกันฝั่งห้องผู้ขับขี่นะฮะ ตามผมมาเลย ตามผมมาเลยหรือผมตามคุณผู้ชม <laughs> มา ลองมาดูเลขไมล์กัน นะครับว่าเลขไมล์เท่าไหร่ แล้วลองสตาร์ทกันดูด้วยสักครู่เดียว นะครับ ใช่ เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับเป็น Hilux TOYOTA Hilux Vigo Champ นะฮะปี 2012 ตัว J นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ VGS เทอร์โบนะ ฮะ ไมล์อยู่ที่ 141,742 กิโลนะครับปี 2012 นะครับ Toyota Vigo Champ นะฮะ 2.5 ลิตรนะครับ เพียบพร้อมกับระบบกระจกไฟฟ้า central lock นะฮะ ที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่คือสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับ พร้อม central lock ด้วยนะฮะ แล้วก็กุญแจก็ยังมีระบบSecurity ก็คือ Immobilizer นะฮะด้านซ้ายมือของคุณผู้ชม กระจกมองข้างนะฮะปรับ นะฮะปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับตัวนี้ ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ารวมถึงไฟ fog lamp หรือไฟสปอตไลท์หน้าที่กันชนด้วยนะครับ มาครบๆเลย นะครับแล้วก็มีถุงลมนิรภัยนะครับ ที่ฝั่งของผู้ขับขี่ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ คอนโซลเดิมนะสวยๆอย่างที่ title ที่ผมให้ดูไปแล้วรวมถึง ถุงลมนิรภัยฝั่งผู้โดยสารอีกต่างหากนะครับ แล้วก็วิทยุ CD MP3 มาครบๆเลย นะครับ ใช้งานได้ครบถ้วนนะครับรวมไปถึงแอร์ นี่นะฮะแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับเป็นแอร์อนาล็อก นะฮะในรุ่นตรงรุ่นนะฮะแอร์ เกียร์ธรรมดา5 speed นะครับเกียร์ธรรมดา5 speed นี่นะฮะหัวเกียร์ยังแน่นๆเลยนะครับท่านใดสนใจรีบเลยนะครับ inbox สอบถามกันเข้ามาเลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะฮะสำหรับ ตรุษจีนปีเสือทองนี้นะฮะ SK Auto Car นำเสนอนะฮะรถยนต์กระบะ Smart Cab แคปเปิดได้ Vigo Champ ปี 2012 นะฮะตัว J ยังไม่บอกราคานะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่รับรองได้ว่าในราคาพิเศษ อันนี้จะเป็นเบาะด้านหลังนะเบาะแคป เรียกได้ว่าเบาะยังเดิมๆนะไม่ทรุดนะครับ เอาให้เห็นกันจะๆเมื่อสักครู่นี้เราดูตะเข็บด้านข้างฝั่งผู้โดยสารแล้วนี่เรามาดูตะเข็บ ด้านฝั่งของ ตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับ ที่เสา A นะฮะ ตะเข็บเดิมๆไหมฮะนี่เอาแบบเห็นจะๆกันเลย นะฮะตะเข็บสวยๆคมๆนะฮะไม่มีตัดต่อนะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอน นะครับกล้าการันตีคุณภาพครับ คุณภาพครับแก้วกับรถสวยๆนะครับไมล์ก็140,000นะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์กันต่อเลย นะครับ รบกวนคุณหมูหวานนิดนึง นี่ นะครับ แล้วเรามาดูกันห้องเครื่องยนต์ว่าเป็นอย่างไร นะครับ สีเบาะก็เดิมนะไอ้สีตัวถังเดิมนะ บางๆเลย นะครับ นี่ฮะเครื่องยนต์ D4D 2.5 ลิตรนะครับ 2.5 ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ D4D แล้วก็มาดูตะเข็บ น็อตยังไม่ถูกถอดนะครับ เดิมๆตะเข็บ นะฮะตะเข็บบังโคลนเดิมหมดนะครับเครื่องยนต์แน่นๆ140,000 กิโล นะครับคานหน้าเดิมนะฮะฝา ไล่ไปเลยคุณหมูหวานไล่ไปให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆเลย รถเพิ่งเข้าเลยเดิมๆเลย น็อตฝากระโปรงยังไม่ถูกถอดยังซิงซิง ปั๊มตาโตโยต้าด้วยฝากระโปรงเดิมนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ 2.5 ลิตรนะครับตัว J นะฮะสวยๆ ท่านใดสนใจรีบเลยนะฮะ กับ TOYOTA Hilux Vigo Champ 2.5 ลิตร Smart Cab Manual 6 speed เกียร์ธรรมดา 6 speed ปี 2012 นะครับผมให้ดูตัวรถเพื่อเป็น แรงบันดาลใจหรือเป็นการตัดสินใจสำหรับ ท่านผู้ชมที่มีโครงการอยากจะหารถกระบะสักคันหนึ่งนะฮะผมรับประกันนะครับคันนี้ราคาไม่สูงแน่นอนนะครับท่านใดสนใจนะครับผมรีบเอามานำเสนอก่อนที่ผมจะปรับปรุงและตั้งราคานะครับ เสนอกันเข้ามาได้เลย หรือท่านใดสนใจนะครับ มาเยี่ยมชมเราได้นะครับ ที่เต็นท์ SK Auto Car ในช่วงตรุษจีนเราไม่ได้หยุดนะครับ มาอย่างไรถนนตะกวนหาดทรายทอง หรือที่เรียกกันว่าตลาดลาวมาบตาพุธนะฮะจังหวัดระยอง นะครับ จากแยกนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธเข้ามาประมาณ 800 เมตร ถึง 1 กิโลนะครับ อยู่ขวามือ หรือท่านจะมาจากในเมืองระยองนะครับ จาก โค้งกอกยาชานะเข้ามาชุมชนกอกยาชาเข้ามาถึงสี่แยกวัดตะกวนเลี้ยวขวาครับวิ่งมาเรื่อยๆ จนถึงตลาดลาวขวามือ ผมซ้ายมือเลยมาประมาณ 800 เมตร อยู่ซ้ายมือนะครับ ยินดีให้คำแนะนำบริการรับเทิร์นแลกเทิร์นซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกชนิดนะครับ มาสัมผัสกันได้ มานั่งจิบกาแฟกันได้นะครับ มาเยี่ยมชมมาทดลองขับประสงค์มาอย่างไรทักเข้ามาอย่างไรนะฮะในเพจรถมือสองระยอง SK Auto Car หรือติดตามได้ในช่อง YouTube Channel นะครับ MAC ระยองเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ หรือ ยังมีอีกช่องทางหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ด้วยนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้ในแอดมินเพจนะครับ มีผมจอร์จคุณหมูหวาน คุณน้องตั้มคุณป๊อปเปิ้ลนะนัดหมายกันเข้ามานะครับ ในช่วงวันตรุษจีน นี้นะครับในราคาพิเศษนะครับ มา สัมผัสมาจับต้องกันได้เลยนะครับ ก็ขออวยพรนะครับ ในช่วงตรุษจีนนี้ก็เอามานำเสนอกับรถยนต์สวยๆแบบนี้นะเอามาเป็นที่ ตรงความต้องการเป็นที่จับจองของคุณผู้ชมนะครับ ก็สุด ตรุษจีนปีนี้ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เงินทองไหลมาเทมาขออวยพรทุกๆท่านนะครับ ขอให้มีโชคเฮงๆสำหรับตรุษจีนนี้ สุดท้ายนี้นะครับโรคโควิด -19 ก็ยังเหมือนเคยนะฮะยังไม่ได้หมดไปนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ รีบไปฉีด วัคซีนกันฮะท่านใดเข็ม 2 เข็ม 3 เข็ม 4 ก็ตามแต่นะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยออกนอกบ้านใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างนะครับ แล้วมาพบกับพวกผมนะฮะชาวทีมงาน SK Auto Car ด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราชาวทีมงาน SK Auto Car ก็สุดท้ายแล้วจริงๆก็ขอลาไปก่อน ขออวยพรให้โชคดีทุกๆท่านในวัน ปีใหม่จีนนี้ฮะตรุษจีนปีเสือทองนี้ สวัสดีครับ